มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นหนทาง
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ถูกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
เข้ไปแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
คงเห็นทุกข กิริยา
ี
เห็นได้จึงรู้
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ร่องรอยสุดสังเวท
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่า
ความสุขโชคด
ไม่ใช่หนทางส
ี จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้อากาศก็เย็นสบายสดใสตั้งแต่เช้า ตื่นแต่เช้าๆเนี่ยสูดอากาศเย็นสบายในสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน ยิ่งได้มาทำกิจทางพระศาสนาด้วยยิ่งเพิ่มพูนบุญกุศลมากยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการ ทำวัดสวดมนต์เช้า และก็เจริญจิตภาวนาบริหารกายบริหารใจ ทำให้จิตสดชื่นแจ่มใสได้พลังเพิ่มพลัง เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราเองเหมือนกับเราชาร์จแบตเตอรี่นะท่านทั้งหลาย แบตเตอรี่ที่ไฟมันอ่อนๆนี่ไฟมันก็ยังไม่สว่าง แต่ถ้าเรามาชาร์จแบตเตอรี่สักหน่อย ชาร์จให้มันเต็มเวลาเปิดมันก็จะเต็ม เต็ม แสงสว่างก็เต็มห้อง สว่างจ้ามองอะไรก็ชัดเจน เช่นเดียวกัน การฝึกฝนอบรมจิตใจอยู่เป็นประจำ ด้วยการบริหารกายบริหารจิต ด้วยการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิบ้าง ทำบุญทำกุศลคุณงามความดีศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมต่างๆเหล่านี้นี่ มันจะเพิ่ม พลังบวกหรือเพิ่ม ไฟ เพิ่มไฟให้กับเราไม่ใช่ไฟกิเลสนะ เพิ่มไฟที่เป็นพลังทำให้เรา ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าอยู่ตลอดทำอะไรไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า มีกำลังใจดีพูดไว้พูดอย่างนี้เลยมีกำลังใจดีกำลังใจนี่เราต้องสร้างขึ้นมาเองจะให้คนอื่นคอยสร้างให้ไม่ได้เราต้องสร้างของเราเองสร้างของเราเองเหมือนชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันก็พอเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยหรือว่าสตาร์ทรถแล้วเนี่ยรถมันก็จะ ชาร์จแบตเตอรี่ของมันเข้าไปเองเลยเราต้องเพิ่มพลังให้กับตัวเราเอง มีหลายท่านหลายคนยังเคลือบแคลงสงสัยว่าการสวดมนต์นี่มันได้ผลดีจริงหรือหลวงตา หลวงตาตอบเลยทันทีเลยฟันธงเลยว่าได้ผลดีอย่างแน่นอน เอ๊ะเห็นบางวัดบางวาท่านไม่ค่อยสวดมนต์นะ ไม่ทำวัดเย็นไม่ทำวัดเช้า บางคนยังแอนตี้ซะอีกสวดมนต์ไปทำไมแต่ครั้งพุทธกาลก็ไม่มีสวดมนต์ แต่ครั้งพุทธกาลก็ไม่เห็นมีพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรเลย เราก็ไม่จำเป็นต้องสวด เราเป็นใครเราไม่ใช่ เราไม่ใช่พระสาวกรุ่นแรกๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตใจเรายังห่างไกลเราเรายังห่างไกลที่จะ ห่างไกลแห่งพระนิพพานพูดง่ายๆเถอะ ยังห่างไกลอยู่ใจมันยังหนาแน่นไปด้วยกิเลสเยอะอยู่ ต้องใช้ทุกวิถีทางในการที่จะขัดเกลา จิตใจของเราอุปมาเหมือนกับเราล้างถ้วยล้างชามนั่นแหละท่านทั้งหลาย ล้างถ้วยล้างชามล้างหม้อนี่ บางทีเราใช้แต่ ฝอยมาขัดอย่างเดียวมันไม่ออกนะไม่ออกนะเพราะว่ามันจับเยอะสนิมมันจับมาก บางทีต้องใช้สกอตไบรท์อย่างดีเลยอย่างดีเลยล่ะขัดมันถึงจะออก อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ต้องใช้หลายๆอย่าง กิจกรรมทำวัดสวดมนต์ สวดมนต์ภาวนานี่ เรียกว่า ทำให้จิตใจเรานี่มันหายจากความหยาบกระด้าง เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยกิจกรรมสวดมนต์ไม่มีใครที่ไม่ที่ไม่ถูกจริตเลยการสวดมนต์ บางคนก็ชอบสวดมนต์ยาวๆบางคนก็ชอบสวดมนต์สั้นๆ บางชนบางคนก็ชอบสวดมนต์แปลอย่างเนี้ย ไม่ว่าจะสวดมนต์แบบประเภทไหนได้ได้บุญได้กุศลทั้งนั้นเลยบางบางครั้งบางทีสวดมนต์ได้บุญ คือเราสวดหลายๆบทเราอาจจะไม่เข้าใจ เราอาจจะไม่เข้าใจในขณะที่เราสวดมนต์นะ ไม่เข้าใจแต่ว่าเราตั้งใจเราตั้งใจเราใส่ใจสวดไปสวดไป ในขณะนั้นประตูใจของเรานี่ปิดเลยนะปิดเลย อ่าปิดเลยเรียกว่าอบายนี่ไม่เกิดขึ้นกับเราเลยใจเราไม่ไปสู่อบายอบายคือสถานที่ไม่สบาย มันมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ใจเราไม่ไปนรกใจเราไม่ไปสัตว์เดรัจฉาน ใจเราไม่ไปไม่ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายปิดประตูเลยในขณะที่เราสวดมนต์ จิตใจ จะสงบนิ่งอยู่กับการสวดมนต์ตลอดมีสติสวดไปด้วยความสุขนะด้วยความสุขด้วยความสดชื่นนะหลวงตาสวดมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยนะสวด สวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะ ไลฟ์ไลฟ์ทาง TikTok ด้วยนะให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้ร่วมอนุโมทนา วันนี้นี่มีผู้ร่วมอนุโมทนาด้วยแปดร้อยกว่าคนนะแปดร้อยห้าสิบหกคนก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย หลวงตาก็จะพยายามนะพยายามให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนามีส่วนร่วม นะในการสวดมนต์เช้าเรียกว่าทำวัดเช้าก็ประมาณสักตีสี่ครึ่งถึงตีห้านี่ สวดมนต์เย็นทำวัดเย็นนะทำวัดเย็นนี่ ทำวัดเย็นพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรที่วัดบูรพาก็จะทำวัดช่วง ห้าโมงเย็นแต่ว่าหลวงตาก็จะมาพาญาติโยมทางออนไลน์นี่สวดอีกในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะหกโมงเย็นครึ่งเป็นต้นไป ก็เชิญท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสเข้ามาในห้องในห้องแชทในห้อง TikTok ร่วมชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญได้ ได้บุญได้กุศลมากเลยมีครอบครัวหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งลูกหลานเขานี่ ลูกหลานครอบครัวนี้เนี่ยดื้อนะดื้อมึนเลยล่ะนะดื้อมึนเลย ไม่ค่อยฟังเวลาพ่อแม่พูดอะไรบอกอะไร ทีนี้พ่อแม่ก็พาพามาวัดบ่อยๆ พามาวัดเขาไม่อยากมานะไม่อยากมาพามาวัดหลวงตาก็ให้ขนมบ้างนะให้ขนมบ้างให้ รางวัลต่างๆเวลาเขาสวดมนต์เวลาเขากราบพระร่วมกิจกรรมก็ให้ไป มาบ่อยๆเข้าเนี่ยได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเรื่อยๆเขาก็มีก็เริ่มมีความชอบแล้ว เริ่มมีความชอบแล้วก็สวดมนต์กลับไปบ้านนี่พ่อแม่พาสวดมนต์อิติปิโสพาหุงเนี่ยพุทธชัยมงคลคาถาอิติปิโสพาหุงมหาการุณิโกนี่ สวดเป็นประจำเลยทีนี้ จาก จากที่เด็กที่ไม่ค่อยเรียนไม่ตั้งใจเรียนเรียนดีขึ้นนะจากเด็กที่สมาธิสั้นสมาธิยาวเลยทีนี้มีสมาธิดีนะมีสมาธิดี แทนที่จะ ซุกซนเหมือนลิงอ่า สงบนิ่งแล้วทีนี้สงบนิ่งทำอะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้นาน อ่าไม่มีความอดทนมากยิ่งขึ้นทำงานก็สำเร็จถูบ้านถูเรือน อ่าล้างถ้วยล้างชามนี่ได้ ได้ประโยชน์มากเลยนะลูกลูกขนาดเป็นลูกชายนี่เป็นลูกชาย เป็นลูกชายพ่อแม่พูดอะไรก็เชื่อฟังเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็พ่อแม่ก็พาสวดมนต์ตลอดเลยทุกคืนก่อนนอนก่อนนอนก็จะพาสวดมนต์นะพอพาสวดมนต์ไหว้พระ พอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็พาอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตก่อนก่อนหลับก่อนนอนอธิษฐานจิตสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็พาท่องคาถาด้วยนะหลวงตาให้คาถาไปว่าพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควานะ ให้พูดด้วยนะให้พูดด้วยสามครั้งพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาแล้วก็ให้หัวใจ หัวใจของพระเจ้าสิบชาติไปอีกเตชะสุเนมะภูจนาวิเว เตชะสุเนมะภูจนาวิเวเตชะสุเนมะภูจนาวิเวพูดแล้วก็พูดคำปฏิญาณตนว่าเด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดีเด็กดื้อถูกตีเด็กดีน่ารักเด็กเก่งไม่ขี้แยเด็กแย่ๆขี้แยร้องไห้ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนดีทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นเด็กดีต้องเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้ใหญ่นะแล้วก็กราบพระ กราบพระอ่าแล้วก็นอนหลับด้วยความมีสตินี่ให้ฝึกให้แนวทางในการฝึกลูกฝึกหลานอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เขาก็เกิดเกิดความกำหนดจดจำในทางที่ดีนะลองไปใช้นะท่านทั้งหลายนะ พาลูกพาหลานสวดมนต์ไหว้พระ ตอนเช้าก็พาใส่บาตรหัดให้ไปใส่บาตรเองบ้าง นะใคร ใส่บาตรเป็นประจำใครสวดมนต์เป็นประจำนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ตามโรงร่ำโรงเรียนนี่หลวงตาจะให้รางวัลเลยล่ะให้รางวัลเพราะว่า เด็กๆเหล่านี้นี่ก็ถือว่าเป็นรากแก้วเป็นรากแก้วเป็นรากฝอยเป็นรากฝอยตอนนี้เขาเป็นรากฝอยที่สำคัญของพระพุทธศาสนาต่อไปก็จะเป็นรากแก้ว ของชาติของบ้านเมืองของเราด้วยเพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาสังคมเนี่ยมันเยอะทีเดียวเนี่ยปัญหาสิ่งเสพติดนะยาเสพติดกระท่อมใบกัญชายาบ้านะ และก็เด็กๆถ้าห่างไกลจากศีลจากธรรมจากธรรมะแล้วนี่จะทำให้เขาเป็นคนมีจิตใจกระด้างกลายเป็นอันธพาลชอบรังแกคนอื่นนะชอบยกพวกตีกันเราจะเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะเวลามีงานที่ไหนนี่เด็กวัยรุ่นมันจะยกพวกตีกันยกพวกตีกันหัวล้างข้างแตกกลายเป็นคนพิการเราก็สูญเสียสูญเสียทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติของเรา มาช่วยกันนะมาช่วยกันท่านทั้งหลายมาช่วยกันในการพัฒนาลูกหลานของเราให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมนี่ค่ะเอาการสวดมนต์นี่แหละเป็นหลัก การสวดมนต์นี่นำเลยนะการสวดมนต์ถ้าจะให้นั่งสมาธิเลยนี่เขาจะยังไม่นั่งให้สวดมนต์มันมีหลายบทหลาย หลายบทที่จะให้สวดบทง่ายๆก็คือบทอิติปิโส ภควาสวาขาโตสุปฏิปโนพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละแล้วก็บท อิติพาหุงมหาการุณิโกนี่ถ้าบ้านไหนเนี่ยส่งเสริมให้ลูกหลานสวดอยู่เป็นประจำลูกหลานจะเป็นคนดีน่ารักสุภาพอ่อนโยน และก็ที่สำคัญก็คือเป็นผู้เชื่อฟังพ่อแม่เคารพยำเกรงคุณพ่อคุณแม่ด้วยเอาลองฝึกไปท่านทั้งหลายลองฝึกไปนะการสวดมนต์เนี่ยมีประโยชน์มากจริงๆเลยมีประโยชน์มากยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่เรานี่สวดมนต์นี่ก็จะทำให้อ่าทำให้เราเกิดกุศลเกิดความฉลาดเกิดขึ้นด้วยถ้าเราเข้าใจถ้าเราเข้าใจและสวดไปแล้วก็นำมาพิจารณาด้วยแล้วก็จะเกิดปัญญาเกิดความฉลาดขึ้นมาสวดมนต์ทุกวันคืนสดชื่นแจ่มใสสุขกายสุขใจอนามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนปัญญาชีวาสุขสันต์ชั่วนิจนิรันดรสวดมนต์นี้ดีจริงๆเลยธรรมะสวัสดีเจริญพร